สมควรเนื่องจาก ในช่วงที่ผ่านมานะครับได้เกิดโรคระบาดอย่างรุนแรงนะครับฉะนั้นในส่วนนี้คณะกรรมการ ในส่วนของการจัดงานแล้วก็คณะกรรมการหมู่บ้านคณะกรรมการวัดนะครับได้พิจารณาได้เลื่อนออกมานะครับขยายเวลาแต่ไม่ได้ยกเลิกสัญญาในส่วนของการจัดจ้างหมอลำ คณะนี้อย่างยิ่งใหญ่นะครับเพื่อ เป็นการสมนาคุณและก็ให้กับทีมงานประธานสายคณะกรรมการผ้าป่าในแต่ละสายนะครับพร้อมคณะกรรมการที่ร่วมอนุโมทนาจตุปัจจัย นะครับ ร่วมเป็นเจ้าภาพผ้าป่าสามัคคีณวัดหนองเหล็กของเรานะครับและที่สำคัญ ในวันพรุ่งนี้นะครับเราก็มีกำหนดการนะครับในส่วนของการถวายผ้าป่าสามัคคีด้วยนะครับก็ขออนุญาตเรียนเชิญท่านแขกผู้มีเกียรติและผู้มีจิตศรัทธานะครับทุกท่านรวมทั้งพี่น้องของเราชาวบ้านหนองเหล็กทั้งสองหมู่ไม่ว่าจะเป็นหมู่2และก็หมู่16นะครับ และในค่ำคืนนี้ วันนี้เป็นการแสดงของ คณะหมอลำใจเกินร้อยบอยศิริชัย และแอนนรดี ชุดใหญ่เต็มวงนะครับสมกับการรอคอยในส่วนของคณะกรรมการการจัดงานนะครับในครั้งนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณ ผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านและก็รวมทั้งคณะเจ้าภาพทุกสายทุกโรงทานนะครับที่ได้สนับสนุนสมทบทุนจตุปัจจัยนะครับในการจัดกิจกรรมครั้งนี้ให้เป็นไปด้วยความราบรื่นนะครับกระผมในนามคณะกรรมการตัวแทนเจ้าภาพและคณะผ้าป่าสามัคคีทุกสายนะครับก็ขออนุโมทนาบุญแด่ผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านนะครับสำหรับในค่ำคืนนี้ บัตรการเข้าชมงาน นะครับเพื่อเป็นการสมนาคุณในการร่วมสมทบทุนเจ้าภาพผ้าป่าสามัคคี คณะกรรมการจัดงานได้พิจารณาเห็นความเหมาะสมแล้วเนื่องจากมาตรการที่ผ่านมาก็พี่น้องเรานะครับค่อนข้างจะหา นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของงานการสร้างอาชีพค่อนข้างจะลำบากนะครับก็เลยได้ลดราคาบัตรพิเศษ สมนาคุณ กับพี่น้องผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านในค่ำคืนนี้ ราคาบัตรเข้าชม บัตรละ60 บาทเท่านั้นขอเสียงปรบมือให้กับท่านคณะกรรมการวัดหน่อยครับ ไม่มีที่ใดอื่นแล้วในประเทศไทยนะครับที่ราคาตั๋วราคาบัตรการเข้าชม คณะหมอลำใจเกินร้อยราคาหลัก10 บาทเท่านั้นนะครับก็ต้องขอกราบขอบพระคุณแฟนคลับแล้วก็ FC ในส่วนของพี่บอยศิริชัยนะครับแล้วก็พี่แอนอรดีนะครับวันนี้ผมได้มีโอกาสนะครับได้เห็นจุดมุมมองตอนนี้บรรยากาศหน้าเวทีนะครับ ทุกท่านพร้อมแล้วนะครับที่รอคอยระยะเวลานี้นะครับแล้วก็ในส่วนนี้คณะกรรมการ ขอกราบขอบพระคุณไปในส่วนต่างๆนะครับที่มีส่วนสนับสนุนส่งเสริม ให้กิจกรรมในค่ำคืนนี้รวมทั้งการจัดงาน 2 คืน ที่ผ่านมานะครับเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับ ต้องขอขอบพระคุณคณะเจ้าภาพ ผ้าป่าสามัคคี ทุกท่านทุกสายนะครับแล้วก็ ในนามเจ้าภาพซุ้มประตูโขงนะครับรวมทั้งการสร้างห้องน้ำถวายวัดนะครับขอบพระคุณท่านคณะกรรมการจัดงานทุกฝ่ายนะครับแล้วก็พี่น้องของเราชาวบ้านหนองเหล็กทั้งสองหมู่นะครับผู้นำทั้งสองหมู่นะครับซึ่งได้รับความร่วมมือไม่ว่าจะเป็นในส่วนของท้องที่และท้องถิ่นนะครับรวมทั้งผู้มีจิตศรัทธาที่ร่วมกันอนุโมทนาบุญในการฉลองซุ้มประตูโขง ในครั้งนี้ขอบพระคุณไปยังท่านผู้นำชุมชนนะครับแล้วก็ในส่วนของทีมงาน นะครับรักษาความปลอดภัยรักษาความสงบในค่ำคืนนี้ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ เจ้าหน้าที่สารวัตรทหารนะครับนั่นก็คือสหของเรานะครับจาก มณฑลทหารบกที่ 25 นะครับจังหวัดสุรินทร์นะครับแล้วก็ในส่วนของเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกนายนะครับในส่วนของสถานีตำรวจภูธรเมืองลีงนะครับรวมทั้ง พี่น้องฝ่ายปกครองนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านในส่วนของฝ่ายปกครองแล้วก็ผู้ช่วยฝ่ายรักษาความสงบในค่ำคืนนี้นะครับ แล้วก็ที่สุดท้ายต้องขอขอบพระคุณในส่วนของทีมงานพี่น้องเราชาวบ้านหนองเหล็กทั้งสองหมู่นะครับแล้วก็ผู้มีจิตศรัทธาในเขตชาวตำบลเมืองลีงรวมทั้งพี่น้องชาวตำบลใกล้เคียงนะครับทุกท่านนะครับรวมทั้งแฟนคลับ FC ของหมอลำใจเกินร้อยในค่ำคืนนี้ ได้ชมการแสดงในค่ำคืนนี้อย่างยิ่งใหญ่นะครับในส่วนของทางท่านผู้จัดการวงนะครับท่านได้ประสานในส่วนของการแสดงขณะนี้ ในส่วนของเวที เครื่องเสียง แสงสีเสียงทุกอย่างนะครับตอนนี้พร้อมแล้วอีกไม่นานนะครับสำหรับของการรอคอย ท่านก็จะได้รับชมอย่าง มีความสนุกความสนานและที่สำคัญ พี่น้องเราชาวบ้านหนองเหล็กรวมทั้งคณะกรรมการทุกฝ่าย ในฐานะเป็นเจ้าภาพ ในทุกๆด้านนะครับ วันนี้ เรายินดีต้อนรับนะครับสำหรับแขกท่านผู้มีเกียรติ ผู้มีแรงบุญแรงศรัทธานะครับที่เดินทางมาร่วมอนุโมทนาบุญในครั้งนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับสิ่งใด ที่พึงปรารถนาถูกต้องไปตามครรลองคลองธรรมนะครับก็ขอให้ผลบุญอานิสงส์นะครับทุกท่านนั้นได้ย้อนตอบสนองนะครับให้กับทุกท่านได้มีแต่ความสุขความเจริญ ในหน้าที่การงาน ท่านใดประกอบกิจการก็ขอให้ค้าขายร่ำรวยนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนผ้าป่าจากต่างประเทศภายในประเทศรวมทั้ง ใน ประเทศของเรารวมทั้งต่างจังหวัดและที่สำคัญในพื้นที่นะครับที่ได้รับการสนับสนุน จากทุกฝ่ายเป็นอย่างดีนะครับ ค่ำคืนนี้นะครับในส่วนของคณะกรรมการจัดงานก็ขออนุญาตนะครับในส่วนของการใช้เวทีในส่วน หมอลำใจเกินร้อยในค่ำคืนนี้ เพื่อ เป็นการสมนาคุณนะครับแล้วก็เป็นการให้เกียรติแก่ท่านผู้หลักผู้ใหญ่ ที่ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของประธานอุปถัมภ์นะครับซึ่งเป็นฝ่ายฆราวาสของเรานะครับและหลายท่านนะครับที่เดินทางมาร่วมงานในค่ำคืนนี้และขอใช้เวที หมอลำแห่งนี้ในการ เปิดงานในการฉลองซุ้มประตูโขง และเจ้าภาพผ้าป่าสามัคคีในค่ำคืนนี้ ซึ่งจะใช้เวลาไม่นานนะครับเพื่อ ทีมงานคณะหมอลำใจเกินร้อยในค่ำคืนนี้ก็มีความพร้อมเช่นเดียวกันนะครับฉะนั้นอีกไม่นานการแสดงจะเริ่มขึ้นฉะนั้นภาพบรรยากาศแห่งการรอคอยความประทับใจ ที่พี่น้องของเราผู้มีจิตศรัทธารอคอยมาถึงแล้วนะครับ สำหรับในค่ำคืนนี้